สวัสดีครับนะครับ ลูกค้าบ้านฟ้านะครับ เดี๋ยวรอ บ้านแดงกับบ้านทีทีแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้ว โอเคครับนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเชลปิก้ากันนะครับ ขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ หายไปสองวันเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้อยู่กับหน้าร้านพระรามห้านะครับนนทบุรีนะครับลูกค้า วันนี้ก็พามาดู ที่เชลฟ์นะครับของปิก้าเลย หลังจากที่เราแกะกล่องของเข้าใหม่ไปนะครับ นี่ของขึ้นเชลฟ์แล้วนะครับ นี่ นี่ฮะขายดีมากนะครับสามศูนย์สามศูนย์เนี่ยนะครับ อันนี้เติมเชลฟ์ไปล็อตหนึ่งแล้วก็ออกไปเกือบหมดแล้วนะครับ นี่ เลยนะครับอ่าตัวนี้ นี่ นี่ตัวใหม่นะครับ อ่าเป็นขีดเหล็กนะครับตัวนี้ เป็นโมเดลเดียวกันกับตัวสามศูนย์สามศูนย์นะครับอ่าแต่ตัวนี้มีหัวขีดเหล็กมาด้วย นี่นะครับสำหรับ พี่ช่างสาย งานออฟงานเชื่อมนะครับอ่า ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครแบบว่าใช้ไม่อยากแบบว่าเปลืองไส้เปลี่ยนไส้บ่อยๆนะครับ มีหัวขีดเหล็ก ต้องใช้ตัวนี้เลย สามศูนย์แปดศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้ อ่าส่วนตัวขายดีสุดๆเลยจะเป็นตัวนี้นะครับ สามศูนย์สามศูนย์ เอส บี อ่า เติมเชลไป หลายล็อตแล้วครับนะครับก็ใกล้หมดอีกแล้ว แต่ในสต็อกยังมีอยู่นะครับลูกค้าเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Big Die นะครับ นี่หกศูนย์ หกศูนย์ ล็อตนี้จะไม่มีตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์มานะครับตัวดินสอกดเนาะแต่จะมีตัวนี้นะครับไส้ที่เติม นี่นะครับตัวนี้เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ อ่าก็จะมีไส้ให้เลือกเติม นี่ก็จะมีเบอร์ H แล้วก็ เอช บี นะครับอ่า แตกต่างกันที่ความเข้มนะครับแล้วก็ความแข็ง เนาะตาม ลักษณะไส้ดินสอนะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยนะครับไส้ที่เข้มกว่าก็จะมีความ นุ่มมากกว่าอ่าก็แปลว่าความแข็งก็จะลดลงไปนะครับแต่จะขีดติดง่ายกว่านะครับลูกค้าเนาะ นี่ แต่ว่า PICA เขาบอกมาเหมือนกันนะครับว่างาน นี่ถ้าเบอร์ H เนี่ยนะครับเหมาะกับงานประเภทไหนนี่ดูได้ตามรูปเลย ครับอ่างานไม้งานปูนซีเมนต์ได้ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็น เอช บี ก็จะได้ความเข้มขึ้นมานี่ อันนี้เขียนแบบว่าบน วัสดุที่แบบว่าลื่นๆได้นะครับ ผิวลื่นเนาะก็จะเหมาะกับ เอช บี มากกว่านะครับ ลักษณะพื้นมันวาวนะครับให้ใช้ตัวนี้เลย เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ก็อาจจะมีไส้ให้เลือกน้อยหน่อยนะครับลูกค้าเนาะ มีแค่สอง สองเฉดนี้แค่นั้นนะครับอ่า นี่แต่ถ้าตัวสามศูนย์สามศูนย์ตัวเนี้ยนะครับ เลือกได้เยอะเลยนะครับอ่านี่หรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้อ่าดูอ cเซสซอรี่นิดหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นด้ามสามารถเปลี่ยนได้ตามสีของไส้ อ่าอันนี้เป็นยางลบนะครับของตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ ซื้อแยกได้ อ่าตัวนี้เป็นไส้ของสามศูนย์สามศูนย์นะครับลูกค้า นี่ ตัวนี้จะเหมาะกับ แบบว่าทนต่ออุณหภูมิสูงนะครับนี่ตามนี้เลยลูกค้า อ่า ถ้าใครมีสามศูนย์สามศูนย์อยู่นะครับ ต้องการใช้กับงานที่แบบว่า งานออกงานเชื่อมนะครับหรือว่าไม้อบไม้อะไรเงี้ยนะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับมีสามสีนะครับ ดำขาวแดงอ่า หรือจะเอาตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นอเนกประสงค์นะครับนี่มาตีอยู่ นี่เลย เขียนได้หลายวัสดุนะครับแต่ตัวนี้จะมีแค่สีดำสีเดียวนะครับสีดินสอปกติ นี่เลยนะครับ แต่จะเป็นงานไม้งานอะไรก็เป็นตัวนี้ได้นะครับ นี่ ตัวนี้ เป็นงานแบบว่าความชื้นนะครับเป็น multi-use เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ เขียนบนความชื้นดีนะครับ <coughs> นี่นะครับลูกค้า อืม อันนี้ก็ multi-use นะครับแต่อันนี้ไส้สีเหลืองล้วนเลย สีแดงก็มีครับ นี่นะครับลูกค้า อ่านี่เขาจะมาแบบนี้นะครับ multi-use จะมีสามสี อ่าจะซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะซื้อแบบรวมก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของ Big Die นะครับ เป็นไส้แบนนะครับเป็นของตัวนี้ <coughs> นี่ตัวนึงตัวดินสอคือตัวนี้นะครับ เติมไส้เข้าไปนะครับกดไส้ออกมาแล้วก็ใช้ตรงนี้ที่เป็นกระดาษทรายนะครับฝน อ่าให้ไส้คมนะครับขีดเส้นก็จะ เนียบคมขึ้น ลักษณะไส้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ คล้ายกับตัวสามศูนย์สามศูนย์เมื่อกี้นะครับ นี่ นี่นะครับตัวเซ็ตก็มีนะครับลูกค้าเนาะ สำหรับใครที่เริ่มต้นก็ ซื้อเป็นเซ็ตก็ได้คุ้มมาก จะได้กระเป๋าไปด้วยนะครับ ขอดูบล็อกวีล่าโอเคครับนะครับ <coughs> มีลูกค้าขอดูบล็อกวีล่า ตอนนี้บล็อกวีล่ายัง อยู่ไม่ครบนะครับลูกค้าเนาะเดี๋ยวพาแวบไปดูนะครับว่าเหลือตัวไหนบ้างนะครับ อ่ะ PICA ก็จะ มีอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น PICA Ink นะครับ นี่ PICA Ink ก็จะมีดำแดง น้ำเงินนะครับ ส่วน Big Ink นี่นะครับ ความต่างต่างที่หัวนะครับลูกค้า ขนาดตัว PICA Ink เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ นะครับเป็น Big Ink จะเป็น สองถึงสี่ มิลนะครับก็จะใหญ่ และหลอดใหญ่ขึ้นมา เนี่ย Big Ink มีสีขาวด้วยนะครับ อันนี้เป็นปากกาเคมีนะครับลูกค้า ขออนุญาตสลับสัญญาณนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปดูบล็อก ของวีล่านะครับ <coughs> มาเดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะครับลูกค้า พาขึ้นไปดู ลูกบล็อกของวีล่านะครับ ไปนะครับ ใครอยากดูวิลล่าก็ต้องขึ้นมาดูที่ชั้นสองนะครับลูกค้า นี่เลย ลูกบล็อกลูกบล็อก <coughs> ลูกบล็อกถ้าเป็น อันนี้จะเป็น บล็อกอ่ะถ้าเป็นชุดน่าจะเหลืออยู่ตัวนี้ตัวเดียว <coughs> นี่นะครับ อ่ะชุดนี้มีอยู่สิบชิ้นนะครับลูกค้า นี่รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ นี่เป็นตัว เอ หนึ่ง เซตหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบล็อกเป็นปอนนะครับนี่ประแจปอน ลูกบล็อกตอนนี้เหมือนจะ เกลี้ยงเลยนะครับลูกค้า ลูกบล็อกเดี่ยวๆเหลืออยู่แค่ตัวนี้ละ เป็นชุดเล็กสำหรับ จักรยานก็จะเหลือเซตนี้อยู่นะครับ นี่เลย ก็แอบกระซิบนะครับลูกค้าเนาะ ว่าวีล่าตัวล็อตใหม่ก็ ใกล้เข้ามาแล้วทุกที่นะครับใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับ ฝากติดตามไว้เลยนะครับลูกค้า ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคอมเมนต์ต่างๆนะครับมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหน้าร้านทั้งสองสาขา ไม่ว่าจะเป็นหางดงเชียงใหม่แล้วก็นนทบุรีพระรามห้านะครับ อ๋อมีไขควง เช็คไฟฟุก ถ้าฟุกเนี่ยต้องออเดอร์นะครับลูกค้าเนาะขออภัยด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับหน้าร้านทั้งสองสาขาเลยแล้วก็ช่องทางออนไลน์เป็นบ้านเขียวก็ ไอ ดี at itoolmart นะครับ ถ้าเป็นของสาขาพระรามห้านะครับบ้านเขียวก็จะเป็น ไอ ดี at itoolmart เหมือนกันนะครับแล้วก็เติม dot รามาห้าไปด้วยนะครับลูกค้าเนาะวันนี้ก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ครับนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี